นั่น เออหัวเข่าเลยหัวเข่าหัวเข่าตาหัวเข่า เออหัวเข่า ล้างรถล้างเลย มันจะซักบออก นี่ขี้โพเลยบัด
อารถยัง
อาบ อาบก็ได้เลย
เปียกเว้ย กูว่าตัวกับโปข้างๆของเขา
<laughs> ผู้ว่าสกปรกเปียกเว้ย อืม
เอามาล้างล้างลงก่อน
โอ้ ขี้กือไตเลย ล้างเลยล้างเลยตา เบิ่งมัดสิเมือนอีกว่าตา โอ้เมือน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 
ว่ามาไป
เมือนห่วย
ตาล้างลงกันไปลูกไป ไปไปมาไปไปเห็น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 
อืม มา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 แม่แม่แม่จูงมามาแม่จูงแม่จูง ไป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 ทางพี่เอาจูงฉันสาลีกันหาพี่น้องเอาเอากันหาสาลีพี่น้องเจ้าเบิ้งเออวางไว้วางไว้ลูกวางไว้วางไว้ลูกเออโอ้ยเก่งจังเลยมา โอ้ยจูงกันหาสาลีพี่น้องเอ้ยเบิ้ง เอาเอาเบิ้งซอยข่อยเนี่ย เอ้ย จ๋า อืม หลายจะไปเด้อมันเมินเด้อลูกเด้อนั่นนั่นมันเมินนั่นหนองน้ำไหลนั่น เมิน เออไปไป อืม มันเมิน ไอ้กินข้าวยายบีเอาข้าวมาให้แล้วเบิ้ง ไอ้ป้อน มาอย่ายางไป มันเมิน ยายเจ้ากดอุ่นเป็นบ่ กดอุ่นสีสมแล้วยายกดตัวนี้สุดท้าย มันเมินหน่อยนั่นน่ะ ยายบอกให้ไปนะมันเมินน่ะนะ นั่นน่ะ อุ้ยเอาไปเลยไปเลยบอกบ่ฟังไปเลย มันจะไปเอาน้ำ มัน
โอ้ เอาได้ลูก
เอ้ย โอ้ยเนาะ เพชรเอ้ย ยังคือบอกยากเถอะลูกหึ ยาก บอกยากกับหูจัก เฮ้ย ว่าไงป้อนเขา ยายบียายบีทอดไข่มาให้กับเขา ไม่เอามือสกปรกยายป้อนเอง อืมเป่าละเออเออหลายอยากหิวเขาพูดอ่ะ อืม อ่าหิวเขา น้องเพชรกินเก่งเด้น้องเพชรกินเก่งก็น้องพลอยเด้
ตาทำงานค่ะ ตาทำงานแล้วค่ะ เอ๊ะถูกใจจังเลย เล่นน้ำน้ำน้ำ
อึ๊บโอ้ยเก่งจังเลยพูดน่ะเขากับใครพูดน่ะพี่น้อง อืมอืมอืมอีหลาหิวเขา